มาค่ะ ขอดูคนที่ได้มาเจอ random นี้ ว้าว The Magician นะคะ รู้สึกเหมือนคุณมีแผนบางอย่างกำลังเริ่มต้นนะคะ อยากจะคิดอยากจะทำบางอย่าง หาข้อมูลเกี่ยวกับบางอย่าง แต่ The Magician นะคะ มันเป็นสัญลักษณ์ของการแบบ คุณพร้อมแล้วนะคะ เหมือนคุณพร้อมที่จะทำบางอย่างเนี่ย คุณพร้อมที่จะทำบางอย่าง ว้าว ได้รับการสนับสนุน ช่วงนี้มองโลกในแง่ดี energy ดีขึ้นด้วยนะคะ หลายคนน่าจะเพิ่งแบบมีปัญหาในเรื่องของการเงิน มาบอกว่าสิ่งที่คุณทำมันจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการแก้ไข หรือว่าการแบบ อะไรนะ income การเงินอะไรอย่างเงี้ย เหมือนหาข้อมูลมาก่อนหน้านี้เราด้วยใช่ปะ พลังงานของคุณนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ย คุณเองจะเป็นคนที่ ชอบศึกษาหาความรู้ เป็นคนที่โรแมนติก เอาตัวรอดเก่งนะคะ เป็นคนที่พูดเก่งนะคะ แล้วก็ชอบเรียนรู้ มีความกระตือรือร้น แต่ข้อเสียคือทำคุณคนไม่ขึ้นเท่านั้นเอง <laughs> เท่านั้นเองว่าสั้น คุณทำคุณคนไม่ขึ้น ทีนี้เรามาดูว่าตอนนี้พลังงานคนรอบตัวคุณนะคะ คนอื่นมองคุณเป็นคนยังไง ช่วงนี้ energy ของคุณ judgment นะคะ คุณก็เป็นคนที่แบบ แสดงออกอย่างชัดเจนมากทางด้านอารมณ์ช่วงนี้ แสดงออกอย่างชัดเจนนะคะ ไม่มีกักเลยทีเดียว เหมือน เขาเรียกว่าคุณมีการยอมรับบางอย่างนะคะ อะไรแบบถูกอะไรผิดอะไรที่แบบเผชิญมาอะไรอย่างเงี้ย เหมือนคุณชัดเจนนะคะ คุณแบบว่า ตรงๆ คุณเปิดเผยอะ ช่วงนี้รู้สึกว่าเหมือนคนมองคุณว่าคุณเปิดเผย ตรงไปตรงมานะคะ หลายคนรู้สึกว่า เนื่องจากคนจะรู้สัญญาณคุณนะคะ บางคนเขาอาจจะแบบรู้สึกว่า มีช่องว่าง มีระยะห่างในการเข้าถึงคุณหน่อย คุณอาจจะเป็นช่วงที่ต้องรักษา ระยะห่างกับใครสักคนนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นช่วงที่ต้องการอยู่กับตัวเอง ตกตะกอนเพื่อตัวเอง อะไรอย่างเงี้ย คุณเลยแบบ อาจจะอยู่ในคอมฟอร์ตโซนก็ได้ คนอื่นอาจจะมองคุณว่า คุณจะชอบเก็บตัวเวลาคุณมีปัญหา เวลาคุณเจอสถานการณ์ คุณจะเก็บตัวอะไรประมาณนี้ นะคะ คุณจะเก็บตัว คุณจะแบบจัดการปัญหาของตัวเอง สไตล์นี้ นะคะ ทีนี้สิ่งใดบ้างนะคะ ที่ คนรอบตัวคุณรู้สึกถึงคุณ หรือว่าคิดกับคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัว มันมีอะไรบ้าง มันมีอะไรบ้าง ว้าว King of Wands คุณเป็นคนเก่งนะ คนรอบตัวคุณเนี่ยมองคุณว่าคุณเป็นคนที่เก่งมาก มีศักยภาพเก่ง แต่บางครั้ง คุณจะเป็นแบบ เป็นคนที่มีอีโก้ เป็นคนที่มีอีโก้ เป็นคนที่ ดูดีนะ แต่ ถ้าเขาไม่รู้จักเรา เขาจะมองว่าเราอ่ะเป็นคนเจ้าชู้ เป็นคนเจ้าชู้ เป็นคนที่รักอิสระนะคะ แต่คุณเป็นคนที่แบบทรงดูดี ทรงดูดี ทรงแบบหน้าเด็กอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนที่รักอิสระ นะคะ เป็นคนที่ เชิง friendly หรือรวมไปถึงถ้าคุณแบบเป็นคนที่แบบดูโดดเด่นเลย เขาก็จะมองคุณว่าคุณเป็นคนเจ้าชู้ นะคะ แต่บางทีคุณก็จะเป็นคนที่แบบ ซีเรียสด้วยนะ ถึงบทจะจริงจังก็จริงจัง บทจะขี้เล่นก็บทจะขี้เล่น อันนี้คุณไม่รู้ตัวหรอก เพราะว่า โอ้ นายนายนายขึ้นมาเลย แต่คุณจริงจังจริงๆ ทำอะไรแล้วคุณจริงจังเต็มที่อะไรอย่างเงี้ย ไม่มีกั๊ก นะคะ มาดูว่า เขาอยากฝากบอกอะไรถึงคุณ คนรอบตัวของคุณนะคะ เขาอยากบอกอะไรคุณ The Emperor นะคะ บางครั้งเขาจะมองคุณว่าคุณเป็นคนที่เย่อหยิ่ง นะคะ แล้วก็จริงจังเกินไป โดยเฉพาะในเรื่องของการทำงาน จริงจังไม่มีซิกแซกเลยล่ะ ไม่มีความแบบอลุ่มอล่วยบางครั้งอะนะ แต่ The Moon ขึ้นมา คุณเป็นคนที่ใครเข้าถึง ความลับคุณยาก หรือว่าเข้าถึงอารมณ์คุณยากพอสมควรนะคะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ มันจะมีเหมือน energy บางอย่าง ที่เขาต้องการจากคุณ ก็คือ มันเหมือนแสงสว่าง มันเหมือนความหวัง คุณอาจจะเป็นความหวังของใครหลายคนก็ได้ เวลาที่ รู้สึกว่าเวลาที่ มีคนที่ท้อแท้ มีคนที่ต้องการความช่วยเหลือ คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ คนเหล่านั้นนึกถึงคุณ คุณเป็นเหมือนแบบ ความหวังเป็นที่พึ่งของคนที่แบบ มีจิตใจที่หดหู่ประมาณนั้นนะคะ เพราะว่าคุณเหมือนคาดหวังได้ พึ่งพาได้ แข็งแกร่ง สตรอง นี่คือคนอื่นเขารู้สึกอย่างนี้กับคุณ อ่ะ มาดูซิค่ะว่า จุดแกร่งของคุณคืออะไร จุดแกร่งของคุณคืออะไร จุดแกร่งของคุณมันคือความจริงจัง ความน่ากลัวของคุณนะคะ บทจะน่ากลัวคุณก็น่ากลัวไปเลยนะ คุณเป็นคนที่แบบ เห็นไหมกฎแห่งกรรมชัดเจนนะคะ เป็นคนตรงๆ เป็นคนที่ ดุด้วยนะคะ บางที energy นี้คือเป็นคนที่ตรงๆ เป็นคนที่แบบ มาแบบ มาใต้โต๊ะไม่ได้นะ มาทำอะไรที่ไม่ยุติธรรมไม่ได้นะ นี่คือความน่ากลัวของคุณนะคะ แล้วคุณก็จริงจังมากด้วย บ้านานาเคแต่คุณเป็นคนที่ลึกลับจริงๆเข้าถึงยากเป็นคนที่เข้าถึงยากพอสมควร นะคะแล้วก็ นี่ไงคุณเป็นคนที่คนอื่นอยากจะเข้าหาอยากขอคำปรึกษา อยากแบบ เขารู้ว่าคุณมีข้อมูลบางอย่างที่สำคัญ สำหรับเขานะคะ เหมือนเวลาเกิดอะไรขึ้นน่ะเขาอยากจะให้คุณแบบเป็นที่ปรึกษาจุดแกร่งของคุณคือคุณเป็นผู้รู้ <laughs> คุณเป็นแบบมีข้อมูลคุณเป็นคนที่แบบมีความรู้เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำให้แบบเป็นจุดแกร่งของคุณเลยทีเดียวแล้วอีกอย่างหนึ่งคุณน่ากลัวเนื่องจากคุณเป็นคนที่มีความรอบรู้แล้วก็เซนส์แรงมากๆด้วยนะคะแล้วก็เป็นคนที่ ยุติธรรมชัดเจนนะคะอันนี้คือเป็นจุดแกร่งแล้วก็จุดที่น่ากลัวของคนอื่นเวลาดุก็คือดุมากเท้า ท่านยมอะนะ อีกหนึ่งใบ เป็นคนที่ขยัน นะคะเป็นคนที่ขยัน เป็นคนที่ขยันเป็นคนที่ตรงๆซื่อสัตย์ตรงเพลงแต่เป็นคนที่ เซนส์แรงจนน่ากลัว แล้วก็มีข้อมูลเยอะอะไรอย่างเงี้ยด้วยหลอกยากอะค่ะหลอกยากโอเคใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะเลิฟๆค่ะ